วันนี้นะคะอ่วมไปตามๆกันสี่มุมเมืองของพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานะคะ
ค่ะ
หาเส้นทางเข้าพื้นที่ยากมากทีเดียวค่ะเพราะว่าบางพื้นที่เส้นทางก็ถูกปิดเช่นเดียวกันค่ะ มาดูในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะอ่วมฝนตกหนักในรอบ ยี่สิบ กว่าปีค่ะสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะล่าสุดค่ะตั้งแต่เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้นะคะยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกนะคะกับมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้น้ำท่วมล้อมรอบใจกลางเมืองยะลาค่ะยิ่งบริเวณหน้าโรงแรมยะลารามาหน้าโรงเรียนยะลาบำรุงผดุงประชาวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชาถนนสายเนินหูกวางนะคะวัดเฮ่งเจียโรงเรียนมานะน้ำทะลักเข้ามาเจาะเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนแล้วก็ถนนค่ะน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะรถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะคะประชาชนต้องเร่งขนย้ายสิ่งของโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์รถยนต์ค่ะโดยมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจากสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาคอยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือนอกจากนี้นะคะก็ยังมีทางเทศบาลนครยะลาเร่งนำรถขนาดใหญ่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ที่ติดอยู่ภายในบ้านรวมทั้งการขนย้ายสิ่งของจำเป็นต่างๆเป็นการเร่งด่วนค่ะขณะที่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ซอยหน้าโรงเรียนมานะก็บอกว่าปีนี้น้ำมาเร็วมากค่ะสูงขึ้นมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะแล้วก็ไหลเข้าบ้านเรือนตอนตีสี่ค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะคะก็มีน้ำท่วมเช่นเดียวกันนั่นก็คือย่านตลาดเก่าเขตเทศบาลนครยะลานะคะเกิดน้ำท่วมขังชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเช่นเดียวกันค่ะโดยเฉพาะซอยซิโรรสสิบสี่นะคะในเขตเทศบาลนครยะลาน้ำได้ท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเป็นที่เรียบร้อยค่ะรถเล็กก็ไม่สามารถสัญจรได้ชาวบ้านส่วนส่วนใหญ่นะคะก็จะต้องอพยพออกมาอยู่ในเต็นท์บนถนนค่ะทางด้านคุณอัศรีนาดะแซนะคะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยซิโรรสสิบสี่นะคะก็ได้เล่าว่าเมื่อคืนนี้ทางเทศบาลนครยะลาได้มีการแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมแล้วก็ให้ยกของขึ้นที่สูงค่ะก็ได้อพยพขึ้นไปนอนในเต็นท์บนถนนเนื่องจากว่าบ้านเช่าที่อาศัยอยู่เป็นพื้นที่ต่ำน้ำท่วมทุกปีจึงได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนหน้านั้นแล้วค่ะทั้งนี้นะคะทางเทศบาลนครยะลาได้มีการประกาศแจ้งเตือนน้ำท่วมขอให้พี่น้องประชาชนที่เคยประสบน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะให้ยกของขึ้นที่สูงลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินนะคะหากพี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครยะลาค่ะไปฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ
นี้น้ำหนักมากท่วมหนักมากปีก่อนหนักและปีนี้หนักกว่าอีกเตรียม อพยพหนี
อืม
ยกของจากจากที่ต่ำไปที่สูงเมื่อคืนนอนที่เต็นท์ค่ะในเต็นท์สี่ครัวเรือนแล้วก็บางคนบ้านมีสองชั้นเขาก็อยู่ข้างบนไง
อืม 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 อืม
แต่เรามีบ้านชั้นเดียวแล้วก็ต้องมาย้ายอยู่ในเต็นท์ตอนนี้ก็อยากได้อาหารแห้งน้ำดื่ม
อือ
ของที่จำเป็นต้องใช้ก่อน ก็ได้ติดตามจากเทศบาลนครยะลาเพจเทศบาลนครยะลา
อืม
ว่าความคืบหน้าว่าน้ำท่วมจะมา
ขณะที่เส้นทาง สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงค่ะ ก็ได้เกิดเหตุเสาไฟฟ้าล้มขวางถนนบริเวณใกล้กับสวนตาหวาน อำเภอทานโตจังหวัดยะลา บริเวณถนนสาย สี่สามหกสาม เกิดดินสไลด์ค่ะ ทางขึ้นหมู่บ้านคอกช้าง ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ รถโครงการไฟฟ้านะคะ ก็ยังไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ค่ะ นำโดยพันตำรวจโททันสิริขันธ์ สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรแม่วาน นายสมศักดิ์ชูหนูนิมิตร นายกเทศมนตรีตำบลคอกช้างและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้เข้าช่วยเหลือในการเคลียร์เส้นทาง ในส่วนของพื้นที่รอบเขตเมืองยะลา ตำบลสเตงนอกค่ะ ก็ต้องบอกว่าน้ำท่วมหลายพื้นที่นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็มีบ้านพงยูไร มาลายูบางกอก น้ำท่วมสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงซอยมัสยิดมาลายูบางกอก หลังตลาดอบจ พื้นที่หมู่ที่สอง สาม และหมู่ที่เจ็ด รวมไปถึงบ้านบุดี หมู่ที่เก้า และสิบสอง น้ำได้ท่วมถนนและพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะ ตำบลยุโป หน้าวัดชมพูสถิต มีน้ำไหลตัดผ่านถนนทางเข้าวัด จนทำให้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ค่ะ รวมไปถึงนะคะ สำคัญมากเลยค่ะ สำหรับถนนสาย สี่หนึ่งแปด ยะลาปัตตานีนะคะ โดยเฉพาะระหว่างอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี รถขนาดเล็กค่ะ ไม่สามารถสัญจรได้ รถกระบะยกสูงนะคะ ยังคงผ่านได้ค่ะ ระดับน้ำนะคะ ณ ตอนนี้เลยนะคะ ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากฝนยังคงตกอยู่ณตอนนี้เลยในพื้นที่จังหวัดยะลา ผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ เลี่ยงใช้เส้นทางดังกล่าวนี้ และขอแจ้งเตือนนะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ สิบ จังหวัดที่จะต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยาวไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม คือชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะจังหวัดยะลาเองค่ะย่านเศรษฐกิจของเขตเมืองยะลานะคะน้ำท่วมหนักในรอบ สามสิบหก ปีนะคะบริเวณถนนพิพิธภักดีหน้าสถานีรถไฟหน้าโรงแรมยะลารามานะคะซึ่งเป็นย่านการค้าที่มีร้านค้าจำหน่ายค่ะน้ำได้ทะลักท่วมเต็มพื้นที่ร้านนะคะแล้วก็บ้านเรือนพี่น้องประชาชนระดับน้ำสูง หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะคะตั้งแต่ระดับขาไปจนถึงหน้าอกทีเดียวค่ะเจ้าของร้านถ่ายรูปนะคะบอกว่าถนนพิพิธภักดีนะคะท่วมหนักสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะที่มีขวนเขื่อนรั่วขึ้นมาค่ะซึ่งก็ระดับน้ำถึงเอวนะคะแล้วก็ที่หน้าสถานีรถไฟระดับน้ำก็ประมาณถึงหน้าอกของ เจ้าของร้านถ่ายรูปนั่นเองนะคะสำหรับปีนี้ค่ะถ้ารวมเมื่อวานนี้นะคะจนถึงวันนี้เนี่ยฝนตกหนักแบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะท่วมถนนสามัคคีนะคะที่นี่ก็ท่วมมากแล้วก็น่ากลัวด้วยค่ะจะต้องมีการขนย้ายของขึ้นที่สูงเท่าที่ทราบฝนตกหลายวันนะคะ สามถึงสี่ วันแล้วนะคะเมื่อคืนนี้ก็ตกหนักที่สุดก็จะมีการขนย้ายของจากที่ต่ำนะคะขึ้นสู่ที่สูงค่ะเพราะว่าน้ำท่วมหลายครั้งแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดความเดือดร้อนได้แล้วก็ครั้งแรกยะลานะคะที่เคยท่วมหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยเก้า ครั้งที่สองก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะขณะที่มีรายงานนะคะก็มีการปิดกั้นเส้นทางนะคะโดยทางตำรวจจราจรที่สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลานะคะก็มีน้ำท่วมขังนะคะรถเล็กไม่สามารถผ่านได้บริเวณถนนพิพิธภักดีถนนรถไฟหน้าโรงแรมยะลารามาทางลอดใต้สะพานรถไฟหรือว่าสะพานดำนะคะ รวมไปถึงแยกชาปนสถานค่ะและข้างมหาวิทยาลัยการกีฬาแยกโรงเรียนอนุบาลยะลาแยกเตอเบาะเส้นทางหน้าโรงแรมตองเก้าที่มลายูบางกอกไปจนถึงแยกกมหกนะคะก็มีน้ำท่วมขังค่ะรถเล็กเนี่ยก็ดูท่าทีแล้วนะคะก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปได้นะคะส่วนเส้นทางกมหกขออภัยค่ะกมศูนย์ถึงแยกบูดีนะคะช่วงนี้รถสามารถสัญจรได้ฝั่งเดียวค่ะทำให้การวิ่งสวนทางกันเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยนะคะที่ยะลาจนถึงโกตาบารูค่ะตั้งแต่ที่แยกจืนแรฝั่งขาเข้าเมืองยะลาก็มีน้ำท่วมขังนะคะสัญจรได้ช่องทางเดียวค่ะและเส้นทางที่มีน้ำท่วมขังอีกเส้นทางหนึ่งก็คือยะลาเบตงนะคะตรงบ้านบานังยูโยนะคะอนามัยสเต็งนอกก็น้ำท่วมนะคะหน้าวัดตรีมิตรก็น้ำท่วมมีทั้งจนถึงตรงแยกเนินหูกวางไปทางหน้าวัดเฮ่งเจียค่ะทางลัดพงยือไรก็มีน้ำท่วมขังนะคะและนอกจากนั้นค่ะวิทูลอุทิศสิบทางไปจุดตรวจวิทูลอุทิศสิบน้ำก็ท่วมเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะถือว่าเขตเมืองยะลานะคะท่วมหลายจุดด้วยกันค่ะและอีกหนึ่งย่านเศรษฐกิจนะคะก็คือย่านผังเมืองสี่ยะลานะคะท่วมหนักสุดในรอบ ยี่สิบ ปี ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะว่าบริเวณตรงนี้ค่ะท่วมครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ในขณะที่ตำบลเตงนอกตำบลท่าสาบแล้วก็ตำบลบุดีรวมไปถึงอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลามีท่วมขังในหลายพื้นที่รวมทั้งมวลน้ำค่ะได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลาโดยมวลน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่ตำบลบุดีและตำบลสเตงนอกไหลเข้าท่วมพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลาประกอบด้วยชุมชนหลังโรงเรียนจีนชุมชนทนวิถีชุมชนเมืองทองชุมชนหลังวัดยะลาธรรมารามชุมชนเสรีวิทูลอุทิศสิบรวมไปถึงหลังโรงเรียนเทศบาลห้าจารุนอกจารุพัฒนาชุมชนสิริโรจน์ขออภัยค่ะสิโรรสแปดและก็ชุมชนสันติสุขชาวบ้านก็เร่งขนสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงเลยค่ะโดยยึดระดับน้ำท่วมของปีที่แล้วเป็นหลักอย่างเช่นถนนผังเมืองสี่ถนนทนวิถีตลาดมะพร้าวหน้าสถานีรถไฟยะลาหน้าโรงแรมยะลารามาถนนพิพิธภักดีช่วงหน้าสถานีรถไฟ มวลน้ำยังคงไหลเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากฝนยังคงตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะขณะเดียวกันกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาก็ได้แจ้งเตือนประชาชน ที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำสายบุรี บ้านละแอ ตำบลบาลอ ชุมชนตลาดล่าง ตำบลกายูบเกาะ บ้านสโต บ้านกือเมง บ้านแย้ ตำบลอาซ่อง บ้านพลู บ้านจารังตาดง ตำบลท่าธง บ้านเกะรอ ตำบลเกะรอ อำเภอรามันจังหวัดยะลา เตรียมขนของย้ายของขึ้นที่สูง พร้อมกับเตรียมรับสถานการณ์ ระดับน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ตำบลละแอ อำเภอยะหาด้วยค่ะ ซึ่งเกิดน้ำท่วมเกือบทั้งตำบล ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันกับในพื้นที่ของโรงเรียนดำรงวิทยา ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา นักเรียนแล้วก็คุณครูค่ะ ก็พากันขนย้ายของขึ้นที่สูง หลังจากเมื่อคืนนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนถล่มทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันด้วย